คือเรื่องของกฎหมายครับการชดเชยการเยียวยาคุ้มครองซึ่งมีทั้งหมด2ประเด็นย่อยด้วยกันครับประเด็นย่อยที่1คือเรื่องของระเบียบที่รัฐบาลเยียวยาครับท่านประธานครับโจรปล้น10ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวแต่ระเบียบที่มีอยู่ตอนนี้นั้นรู้ไหมครับช่วยค่าซ่อมบ้านทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 49,500 บาทเท่านั้นครับไม่ทั้งหลังรัฐบาลช่วย 49,500 รวมถึงค่าครองชีพและค่าของอื่นๆต่างๆรวมกันไม่ถึง 10,000 บาทครับซึ่งรัฐควรต้องปรับเรทใหม่แล้วหรือไม่และควรที่จะเริ่มคิดถึงเรื่องของการร่างพรบคุ้มครองผู้ประสบอัคคีภัยหรือไม่ซึ่งเป็นแนวเดียวกับการทำพรบรถยนต์คือเป็นรูปแบบของประกันหรือแม้กระทั่งจะทำเป็นเรื่องของการมีกองทุนพอเกิดไฟไหม้ปุ๊บจ่ายปั๊บทันที
คือเบรกเกอร์กันไฟดูดครับในโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆ เพื่อให้ประเทศนี้ไม่มีเด็กถูกไฟดูดตายในโรงเรียนอีกต่อไป
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 9พรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่เยาวราชรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆที่เคยประสบเหตุไฟไหม้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านประธานครับผมขอถอดบทเรียนเหตุเพลิงไหม้ที่เยาวราชและในที่อื่นๆในกรุงเทพมหานครออกมาเป็นข้อเสนอ3มิติ7ประเด็นย่อยดังนี้ครับเดี๋ยวขอสไลด์ด้วยครับ มิติที่1ครับด้านกายภาพครับก็มี3ประเด็นย่อยด้วยกันประเด็นย่อยที่1เนี่ยคือปัญหาทางเข้าที่แคบเกินไปรถดับเพลิงเข้าไม่ได้ครับไม่ว่าจะเยาวราชหรือชุมชนแออัดในกรุงเทพในพื้นที่อื่นๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่กึ่งแลนด์ล็อกคือรถและรถดับเพลิงเข้าออกไม่ได้ชีวิตประจำวันใช้มอเตอร์ไซค์กับการเดินเท้าเข้าออกเป็นหลักซึ่งมีความเสี่ยงมากต่อการควบคุมเพลิงซึ่งถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครต้องเริ่มใช้พรบจัดรูปที่ดินอย่างจริงจังเพื่อให้ได้ถนนที่กว้างมากพอให้ได้รูปที่ดินที่มีความสวยงามและควรกำหนดขนาดความกว้างของถนนเอกชนว่าต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่ที่รถดับเพลิงจะผ่านเข้าออกได้ถ้าตรงไหนกว้างไม่พอก็ไม่ควรออกใบอนุญาตก่อสร้างให้หรือไม่ประเด็นย่อที่2คือปัญหาด้านการสร้างบ้านผิดพรบควบคุมอาคารทำไมพรบควบคุมอาคารต้องกำหนดเรื่องของระยะล่นจากกำแพงครับก็เพราะที่มาของพรบนี้คือการป้องกันและควบคุมไม่ให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ ลุกลามแบบเคสที่เยาวราชนี่แหละครับบ้าน2ชั้นโดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดกำแพงเป็นทึบเนี่ยกำแพงทึบเนี่ยต้องมีระยะล่นประมาณ 0.5 เมตรจากแนวรั้วถ้าเกิดเป็นกำแพงที่มีช่องเปิดมีหน้าต่างมีระเบียงมีประตูท่านต้องเว้นระยะอย่างน้อย2เมตรจากแนวรั้วแต่สภาพเป็นจริงครับทุกคนรู้ครับเราต่อเติมกันหมดผิดกันหมดครับเราอาจจะไม่ทราบกฎหมายไม่เข้าใจที่มาของกฎหมายแต่ที่แปลกคือเจ้าหน้าที่ปล่อยให้ต่อเติมมาได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นบ้านที่สร้างเก่าหรือบ้านที่เพิ่งจะสร้างใหม่ทุกวันนี้ก็ต่อเติมผิดแทบทุกหลัง บางคนบอกว่าที่ดินของเขาครับเขาอยากจะต่อเติมชนกำแพงมันก็เรื่องของเขาผมก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไม่ได้ต่อเติมไปชนกับกำแพงของบ้านท่านอื่นมันคงไม่มีปัญหาหรอกครับการที่เราต่อเติมจนไปชิดกับกำแพงของเพื่อนบ้านนั่นเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับบ้านที่อยู่ติดกันและทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ยิ่งชุมชนแออัดครับส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านไม้ มีการสร้างติดกันหรือประชากรมีความหนาแน่นย่อมมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นสิ่งที่กทมต้องทำครับเร่งรัดในเรื่องของการกำกับควบคุมการใช้กฎหมายควบคุมอาคารเสียทีและกระทรวงมหาดไทยควรต้องออกระเบียบเรื่องของการใช้วัสดุกันไฟในการสร้างสิ่งปลูกสร้างครับ ประเด็นย่อยที่3ครับของเรื่องกายภาพก็คือเรื่องของปัญหาระบบไฟฟ้าเก่ามิเตอร์เก่าสายไฟเก่าทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรมีเจ้าหน้าที่ตรวจระบบไฟฟ้าในอาคารเก่าและควรออกนโยบายสนับสนุนการเปลี่ยนระบบไฟใหม่เดินสายใหม่โดยอาจจะใช้เงินกองทุนของกระทรวงพลังงานหรือการไฟฟ้าเข้ามา support ก็ได้ซึ่งด้านหนึ่งจะช่วยในการส่งเสริมเรื่องของความปลอดภัยและอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้อีกด้วย มิติที่2ครับคือด้านของการเตรียมความพร้อมและการป้องกันครับซึ่งมี2ประเด็นย่อยด้วยกันประเด็นย่อยที่1ครับหลายท่านที่อยู่ที่หมู่บ้านและอยู่ที่คอนโดอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วกทมมีการฝึกอบรมดับไฟหนีไฟใช้ถังดับเพลิงหรือแม้กระทั่งแจกถังดับเพลิงฟรีให้กับพี่น้องในชุมชนอยู่ตลอดครับแต่ปัญหาคือการอบรมนั้นไม่ได้เป็นภาคบังคับให้ทุกคนต้องเข้าร่วมและบางทีถังที่ให้ไปก็วางผิดตำแหน่งบ้างบางชุมชนไม่มีที่วางก็ออกไปรวมกันอยู่ที่เดียวพอเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็วิ่งไปส่วนกลางเพื่อไปเอาถังแล้ววิ่งกลับมาเพื่อดับไฟสุดท้ายมันก็สายเกินไปแล้วกทมมีความจำเป็นต้องลงไปตรวจดูเรื่องพวกนี้แทนที่จะเน้นแค่เรื่องของการแจกฟรีเพียงอย่างเดียว ประเด็นย่อยที่2ครับคือเรื่องของสถานีดับเพลิงครับปัจจุบันกรุงเทพมหานครเรามีสถานีดับเพลิงทั้งหมด48แห่งเท่านั้นครับโดยตามหลักไฟไหม้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ควรต้องถึงที่เกิดเหตุไม่เกิน8นาทีเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปครับ แต่ถ้าเกิดดูในแผนที่ครับเราจะพบว่าเป็นไปได้หรอกครับที่กรุงเทพมหานครจะเข้าถึงพื้นที่ได้ภายใน8นาทีตามสถานีดับเพลิงที่มีอยู่ในภาพนี้ เพราะฉะนั้นกทมมีความจำเป็นต้องสร้างสถานีดับเพลิงย่อยเพิ่มครับแต่ที่น่าเสียดายครับกทมติดปัญหาคือไม่มีที่ดินครับแต่หน่วยงานอย่างเช่นการรถไฟการทางพิเศษธนารักษ์แม้กระทั่งที่ดินของทหารหรือมหาวิทยาลัยของรัฐยังมีที่ดินเหลือเยอะมากและหลายที่ก็นำที่ดินเหล่านั้นไปปล่อยเช่าหาเงินเข้าองค์กรไปทำสนามกอล์ฟโดยที่ไม่ได้แบ่งให้กทมไปทำเพื่อประโยชน์สาธารณะแม้กระทั่งจะสร้างโรงพยาบาลในเขตของผมเองเนี่ยยังไม่มีที่ดินจะสร้างโรงพยาบาลเลยครับท่านประธานครับรัฐควรต้องเข้ามาจัดการเคลียร์เรื่องนี้อย่างจริงจังได้แล้วรวมถึงเรื่องของรถดับเพลิง ที่เป็นระบบ mobile unit คือตามจุดต่างๆหรือเรือดับเพลิงในพื้นที่ที่รถเข้าไม่ได้กทมก็ต้องรีบจัดซื้อและวางกระจายตามจุดต่างๆให้เพียงพอ มิติที่3ครับคือเรื่องของกฎหมายครับการชดเชยการเยียวยาคุ้มครองซึ่งมีทั้งหมด2ประเด็นย่อยด้วยกันครับประเด็นย่อยที่1คือเรื่องของระเบียบที่รัฐบาลเยียวยาครับท่านประธานครับโจรปล้น10ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวแต่ระเบียบที่มีอยู่ตอนนี้นั้นรู้ไหมครับช่วยค่าซ่อมบ้านทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 49,500 บาทเท่านั้นครับ ไม่ทั้งหลังรัฐบาลช่วย 49,500 รวมถึงค่าครองชีพและค่าของอื่นๆต่างๆรวมกันไม่ถึง 10,000 บาทครับซึ่งรัฐควรต้องปรับเรทใหม่แล้วหรือไม่และควรที่จะเริ่มคิดถึงเรื่องของการร่างพรบคุ้มครองผู้ประสบอัคคีภัยหรือไม่ซึ่งเป็นแนวเดียวกับการทำพรบรถยนต์คือเป็นรูปแบบของประกันหรือแม้กระทั่งจะทำเป็นเรื่องของการมีกองทุนพอเกิดไฟไหม้ปุ๊บจ่ายปั๊บทันทีเพราะมีเพื่อนสมาชิกหลายคนบอกว่าการได้เงินนั้นล่าช้า แล้วรวมถึงทั้งการที่ต้องมีการสนับสนุนการซื้อประกันอัคคีภัยหรือไม่แล้วนำเงินตรงนี้ไปลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้บางส่วน ประเด็นสุดท้ายครับคือเรื่องของการดูแลอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยจากมูลนิธิต่างๆที่มาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ครับปัจจุบันแน่นอนครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกบอกครับอาสาเหล่านี้ไม่มีสถานะเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่รัฐไม่รับการคุ้มครองจากพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ซึ่งวันนี้ผมดีใจนะครับที่เพื่อนสมาชิกหลายคนพูดถึงอาสาหลายท่านนะครับผมจึงต้องขอใช้โอกาสนี้ในการประกาศผ่านท่านประธานไปยังพี่น้องอาสาสมัครทั่วประเทศรวมถึงเพื่อนสมาชิกด้วยว่าผมและพรรคก้าวไกลนั้นมีการเตรียมกำลังยื่นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยที่จะยกระดับจัดระเบียบเพิ่มการคุ้มครองทางกฎหมายและช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลกรณีที่อาสาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตระหว่างเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้กับอาสาสมัครทุกท่านที่อยู่ในระบบมูลนิธิอย่างถูกต้อง และผมหวังว่าเมื่อร่างนี้เข้าสู่รัฐสภาแห่งนี้แล้วเพื่อนๆสมาชิกจากทุกท่านที่ ช่วยกันพูดถึงเรื่องนี้ก็จะช่วยสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับผมคิดว่า เราทุกคนคงรับทราบถึงผลกระทบและความรุนแรงนะครับของเหตุอัคคีภัยนะครับหรือว่าเหตุเพลิงไหม้ที่กระทบกระเทือนถึงบ้านนะครับเป็นวงกว้างอยู่แล้วเหตุมันเกิดปั๊บนะครับมันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะบ้านที่เป็นต้นเพลิงครับแต่มันเกิดลุกลามนะครับแล้วก็บานปลายไปยังบ้านข้างเคียงด้วย ยิ่งเฉพาะชุมชนนะครับที่อยู่กันอย่างหนาแน่นนะครับชุมชนแออัดนะครับที่ผมคิดว่าเป็นพื้นที่เมืองไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ ยังมีพื้นที่เมืองในจังหวัดอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับขึ้นมาปุ๊บนะครับก็จะมีความเสียหายไปหลายครัวเรือนหลายครอบครัว และครอบครัวที่เสียหายส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะนะครับทางเศรษฐกิจหรือว่าความยากจนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นบ้านที่มีรายได้สูงก็จะมีระยะร่นมีระยะห่างแล้วก็ไม่ได้มีความแออัดมากมายนักใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านขนาดเล็กที่ปลูกติดกันเนี่ยความเสียหายก็มากมายมหาศาลนะครับ อย่างกรณีชุมชนตอกโพเยาวราชนะครับที่เหตุเกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็มี มาตรการนะครับในการช่วยเหลือเยียวยาตามสมควรแล้วซึ่งก็มีเพื่อนสมาชิกอภิปรายไว้หลายท่านนะครับ แล้วก็ต้องชื่นชมนะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับที่ตอนนี้ก็เร่งนะครับมาตรการในการป้องกันนะครับและบรรเทาอัคคีภัยเนี่ยอย่างเต็มที่เลยเท่าที่ผมทราบนะครับก็กำลังจะมีการ เร่งติดตั้งประปาหัวแดงนะครับดับเพลิงเพิ่มอีก258 จุดนะครับซึ่งเป็นไปตามรายงานการวิเคราะห์เมื่อปี 2565-2566 นะครับเข้าใจว่าในปี 2567 เนี่ยนะครับ น่าจะติดตั้งเพิ่มได้ 44 จุด แล้วก็ในปี 2568 เนี่ยนะครับก็น่าจะได้อีก 214 จุดน่าจะครบ 258 จุดตามที่ทางกทมวางแผนเอาไว้นะครับอีกเรื่องหนึ่งฮะที่ทางกทมก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับในการเร่งจัดหาถังดับเพลิงให้กับชุมชนนะครับ จำนวนประมาณสัก 2,008 ชุมชนนะครับในอัตรา 5 หลังคาเรือนต่อ 1 ถังดับเพลิงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนแออัดนะครับที่มีอยู่จำนวน 634 ชุมชนนะครับซึ่งในจำนวนนี้เข้าใจว่ามีชุมชนที่ รถเข้าออกลำบากนะครับคือสวนกันไม่ได้เนี่ยนะครับ459 ชุมนะครับแล้วก็ถ้าเรานับนะครับชุมชนนะครับที่เข้าได้เฉพาะการเดินเท้านะครับหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เข้าใจว่ามีสักหลักประมาณสัก200 กว่าชุมชนนะครับซึ่งชุมชนเหล่านี้เนี่ยเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะครับก็จะรถดับเพลิงนะครับก็จะเข้าไประงับเหตุได้ค่อนข้างลำบากมากๆนะครับนะโดยสำหรับนะผมแจ้งข่าวดีนิดนึงนะครับสำหรับ ถังดับเพลิงนะครับในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ยนะครับปี 67เนี่ยนะครับเข้าใจว่าน่าจะติดตั้งได้ 27,611 ถังนะครับแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับก็จะติดตั้งเพิ่มเติมได้อีก 9,979 ถังแต่สังเกตไหมครับว่า ทั้งสองส่วนที่มาตรการที่กทมเตรียมเอาไว้เนี่ย จะเป็นมาตรการที่เกิดขึ้นหลังจากที่เพลิงไหม้เกิดขึ้นแล้ว ทั้งนั้นฮะใช่ไหมฮะทั้งประปาหัวแดงก็มีความจำเป็นเมื่อไฟมันไหม้แล้วถังดับเพลิงก็เหมือนกันครับที่ 30,000 กว่าถังเนี่ยมันก็มีความจำเป็นเมื่อไฟมันไหม้แล้วครับท่านประธานแต่ถ้าเกิดท่านประธานดูรายงานนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับเกิดจากอะไรครับหนึ่งในสาเหตุที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็ตามสถิติก็เก็บเอาไว้ก็รายงานยืนยันตรงกันก็คือเหตุไฟฟ้าลัดวงจรครับและถ้าท่านประธานไปดูนะครับบ้านเรือนของประชาชนโดยเฉพาะในชุมชนแออัดนะครับท่านประธานจะตกใจครับว่าการเดินไฟของครัวเรือนเนี่ยนะครับจะพาดไปพาดมา สุ่มเสี่ยงที่จะขัดกับหลักวิศวกรรมครับ หลายบ้านไม่ได้มีเบรกเกอร์หลายบ้านยังใช้คัตเอาท์แบบสับมืออยู่เลยครับต่อให้เป็นเบรกเกอร์ปกติ circuit breaker ปกติ เบรกเกอร์ที่เราใช้กันในบ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาหรือไม่ได้ติดตั้งเพื่อป้องกันการไฟไหม้หรือเกิดประกายไฟนะครับ เบรกเกอร์ทั่วไปนะครับที่เราติดกันนะฮะ ก็จะใช้เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินครับแล้วก็กระแสไฟฟ้าลัดวงจรแต่ เวลาไฟไหม้ที่เกิดบอกว่าเกิดจากเหตุลัดวงจรเนี่ยคือมันเกิดประกายไฟหรือที่เรียกว่าอาร์คครับแล้วไอ้อาร์คเนี่ยอุณหภูมิมันประมาณสัก 3,000 องศาเซลเซียสแล้วมันลามครับแล้วถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยมันลุกลามประมาณสัก10 กว่านาทีเนี่ยนะครับมันก็ยากเกินกว่าประชาชนคนปกติโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนในเวลาที่ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุครับก็จะไม่มีศักยภาพครับต่อให้มีถังดับเพลิงอยู่ตรงหน้านะฮะการแหวกและเดินเข้าไปที่จุดที่เป็นต้นเพลิงเพื่อ ฉีดน้ำยาดับเพลิงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ คราวนี้ถามว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีครับประเทศเรามีกองทุนอยู่2กองทุนครับที่น่าสนใจครับ ก็คือกองทุนพัฒนาไฟฟ้าครับซึ่งเมื่อวันที่30กันยายน2565เนี่ยนะครับเอาว่าข้อมูลล่าสุดก่อนแล้วครับมีประมาณสัก 29,133 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะครับเข้าใจว่ามีอยู่ 14,000 ล้านบาทถ้ารัฐบาลใช้กลไกของกองทุนต่างๆเหล่านี้ในการอุดหนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกรุงเทพมหานคร ในการที่จะทำโครงการเปลี่ยนเบรกเกอร์หรือเปลี่ยนคัตเอาท์ที่มีอยู่ที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะบ้านที่มีการใช้ปลั๊กพ่วงเยอะแยะนี่อันตรายมากครับ แล้วติดตั้งเบรกเกอร์ที่กันประกายไฟครับที่เรียกว่า Arc Fault Circuit Interrupter ซึ่งตรงนี้ก็ต้องหารือกับทางวิศวกรดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดติดตั้งเบรกเกอร์ประเภท Arc Fault Circuit Interrupter หรือที่เรียกว่า AFCI เนี่ยนะครับก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดประกายไฟหรือการเกิดอาร์คซึ่งเป็นต้นเหตุในการเกิดไฟไหม้บ้านเรือนครัวเรือนต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการติดตั้ง circuit breaker หรืออย่างไรก็ตามการติดตั้ง circuit breaker มันก็ดีกว่าการติดตั้งคัตเอาท์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้ว ผมใช้เวลาอีก20กว่าวิครับผมฝากไว้ด้วยครับว่าถ้าเกิดกองทุนนี้มันสามารถใช้การได้ อีกกรณีหนึ่งที่สามารถทำได้คือการอุดหนุนไปที่โรงเรียนครับ และเพื่อเปลี่ยนเบรกเกอร์ที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับให้เป็น Residual Current Circuit Breaker นะครับหรือ RCCB หรือจะใช้ Earth Leakage Circuit Breaker แปลง่ายๆครับคือเบรกเกอร์กันไฟดูดครับในโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆเพื่อให้ประเทศนี้ไม่มีเด็กถูกไฟดูดตายในโรงเรียนอีกต่อไปขอบพระคุณครับท่านประธานครับ